เขารู้สึกยังไงกับคุณ ไปที่กองหนึ่งนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ เขารู้สึก เหมือนเขากำลังโดนทิ้ง เขารู้สึกเหมือนเขาไม่มีใครนะคะ เหมือนคุณเองนี่คือไม่ ไม่ต้องการเขาแล้วนะคะ เขาผิดหวัง เขาเหงา เขาเสียใจนะคะ มีการรอคอย ความรู้สึกของเขาก็คือเขาอยากจะเริ่มต้น ใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกว่าอยากจะให้กลับไปเริ่มต้นตอนที่เราแบบเหมือนรู้จักกันแรกๆอ่ะ เหมือนเด็กคลอดใหม่เนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วเขาก็ เนี่ยค่ะ คิดพยายามทำทุกทางเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยแบบ จะเข้าหาคุณยังไงนะคะ ค่อนข้างแบบ เนี่ยค่ะ หงอยเหงา เศร้าซึมนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ กองที่สอง ความรู้สึกของเขาวนเวียนนะคะ วนไปเวียนมานะคะ เพราะคุณคือคนที่ คือเขาคิดเรื่องคุณแบบ infinity เลยนะคะ ไม่ไปไหนหรอก เอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะคุณคือคนที่ใจดี คือใจดีอารมณ์แบบมีแต่ให้อะ ให้เหมือนแม่ให้ลูกเลยนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์เขารู้ และที่สำคัญเลยอะ คุณเป็นคนที่ คือมี มี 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 มีความปรารถนาดีให้เขานะคะ และความรู้สึกของเขานี่ก็คือเขาต้องการคุณนะคะ แค่นี้เลย ง่ายๆนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าต้อง ต้องการ กองที่สาม สิ่งที่เขาแสดงออกนะคะ กับสังคมเนี่ย เหมือนเขาเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นง่ายๆนะคะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณเนี่ย เป็นอย่างนี้ค่ะ The Emperor นะคะ มีความ มีความรู้สึกเยอะมากๆนะคะ อยากจะไปหา อยากจะทำอะไรให้แบบเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ด้วย น่าจะด้วยสังคมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำให้สิ่งที่เขาแสดงออกกับความรู้สึกจริงๆนี่มันแบบสวนทางกันนะคะ เป็นคนที่ รู้สึกอย่างหนึ่งแสดงออกอีกแบบหนึ่งนะคะ ในใจนี่คือแบบรู้สึกเยอะมากนะคะ อยากจะเป็นคนสำคัญของคุณ แต่สิ่งที่แสดงออกจริงๆก็คืออีโก้นะคะ แสดงถึงความแบบเฉยชาไม่มีอะไร เนี่ย อารมณ์แบบ ต่อต้านตัวเองอยู่นะคะ เถียงกับตัวเอง คน คนอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เขารู้สึกกับคุณเยอะอยู่